กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เรามาสรุปแนวทางนะคะของเมื่อวานนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้นะจ๊ะ ฮานอยสูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ หนึ่งหก เนาะ หนึ่งหก ก็เจาะไม่เข้านะคะ ตัววิ่งของเรามาเนาะ หนึ่ง แล้วก็หกสวยงามนะคะ ส่วนล่าง แปดห้า นะคะ ก็มาเนาะ มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ แปดห้า สวยงามนะจ๊ะ ส่วนน้อยพิเศษ เก้าเจ็ด นะคะ ก็มาเนาะ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วน สามเจ็ด นะคะ สามเจ็ด ก็หลุดไปนะจ๊ะ ส่วนน้อยปกตินะคะ สามแปด สามแปด มาเนาะ มาตัวตรงนะคะ สามแปด นะคะ ส่วนล่าง หนึ่งสาม ก็หลุดไปนะคะ หนึ่งสาม น้อย วี ไอ พี นะคะ สองเก้า ก็หลุดเนาะ พี่น้องจัดตัววิ่งมานะคะ ส่วน สี่เก้า สี่เก้า ก็ไม่มีนะคะ หลุดนะคะ สรุปก็คือเข้ามาสามนอยนะคะ นอยเฉพาะกิจก็เข้าล่างนะคะ นอยพิเศษกับนอยปกติก็จะมาบนเนาะ พิเศษบนล่าง เอ้ย ปกติก็บนนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ฮานอยสุดจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งของเรานะคะ ก็จะเป็น หก เจ็ด นะคะ โอ้ย หก แปด พี่น้อง หก แปด สี่ นะคะ แล้วก็สามเนาะ ชุดเด่นของเราก็จะเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดกับสองนะคะ เรามาเจาะเจ็ดนะคะ ก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า นะคะ ส่วนเด่นสองก็จะมีสองศูนย์นะคะ สองสอง สองเก้า นะคะ ส่วนชุดกันก็จะเป็นสองแปด เจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ด นะคะ แล้วก็หกแปด นะคะ ชุดกันนะคะ ตัวที่ชอบก็จะเป็นเจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็จะเป็นสองสอง เจ็ดสาม เนาะ แล้วก็จะเป็นสองแปด นะคะ แล้วก็สองเก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า